สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้พามาเบิงหางบั้งไฟขวัญใจมหาชนนะครับแอ๊ดเทวดานะครับปีศาจหางจากบ้านหัวเมืองนะครับผมมีเบอร์โทรให้เรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับผู้ใดสิจ้างงานกันเชิญสลัดนะครับผมอ่ะมื้อนี้ลุงหลอดอยู่บ้านดงมันนะครับผม ตำบลกุดน้ำใสนะครับผม อำเภอพนมไฟ <laughs> อำเภอพนมไพรนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมอ่ะ นี่นะครับไอแอดก็มาแล้วนะครับผมนี่ครับไอแอด ไอแอดสวัสดีครับผมสวัสดีสุผู้สุคนนะครับผมสวัสดีอาจารย์สร้างนะครับผม แม่นบังเมื่อวานที่เฮาบ่ได้จูนบ่อ๋อบังเมื่อวานนี้นะครับที่ไปสามบังได้สี่ร้อยสองบังนะครับบังที่สาม มันมืดก่อนนะครับก็เลยเอามาจุดมือนี้นะครับคิวแรกพร้อมนะครับผมสำหรับ บั้งไฟแอ๊ดเทวดานะครับผมปีศาจหางจากเมืองมหานะครับผมหา เทพกาโตะนะครับทำการล่างนะครับมือน้ำคิกะลึนนะครับฉายาเพิ่นนะครับผมสี่ร้อยเป็นวาเลนคือกันนะครับตอนนี้นะครับหนุ่มรูปหล่อหน้าตาดีแฟนบ่ยังมีนะครับผม แม่นบ่ แม่นครับว่าซั่นเพิ่นว่านะครับผมเชื่ออยู่บ่ <laughs> ผู้มีผู้เบรกนะครับผม อ่าอ่าผู้ผู้นี้ชื่อหยังนี่มีคนถามคือกันว่าผู้นี้ชื่ออาร์มนะครับน้องอาร์มนะครับอีกบ่โดนบ่นานดอกครับก็สิได้เห็นฝีไม้ลายมือคือกันนะครับผม ต่อไปก็สิเป็นเสี่ยอาร์มนะครับผม <laughs> ในอนาคต ฮะ
เสี่ยอาร์มอายุน้อยร้อยโล
อายุน้อยร้อยโลไม่ได้ตั้งให้เราเนาะอ่ะมารอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับอ่ะอีกอีกผู้นี้ผมกับพ่อดูอ่ะผู้ผู้นี้ชื่ออาร์มผู้นี้ชื่อหยังครับ เทพประแดกนี่บอกเทพประแดกโอ้มีแต่หูแต่ฉายาเทพประแดกนะครับผม
ฉายานี่เลยมาบ่ง่ายๆนะครับ
บ่แม่นง่ายๆเป็นจังไดเอาบ่ให้ฟังแหน่ <laughs> มา
จำบ่ได้ครับ
มากินอ๋อจำบ่ได้โอ้ยดีว่าสิเว้าสู่ฟัง <laughs> ว่าสิเว้าว่าจำบ่ได้นะครับเอาว่าเหลือแต่หมานะครับทีมงานของแอดเทวดานะครับผมผู้นี้คือเทพประแดกนะครับผมเออ เอาละครับผู้นี้อาร์มนะครับน้องอาร์มหนุ่มรูปหล่อนะครับผมมีแฟนแล้ววะอาร์ม ฮะ บ่ครับว่าซั่นเพิ่นว่านะครับผมเอาผู้นี้บ่เบรกบ่ <laughs> บ่เบรกนะครับผมอ่าผู้นี้ผู้นี้ห้าสิบ ห้าสิบนะครับผมคิดเอาเองนะครับผม อ่ามีแต่น้องสาวอ๋อนะครับผม วันผู้นั้นผู้นั้นชื่อหยังก่อนผู้นั้น ชื่อเบลนะครับผมเบลมีแฟนแล้วครับ
มีลูกแล้วครับ
มีลูกแล้วครับนะครับผมมีมีอีกก็ได้นะครับเพิ่นบ่ตีนะครับ <laughs> สำหรับทีมงานนะครับ
ฉายาเบียร์ลอยลังไง ฉายาเบียร์ลอยลัง
<laughs> นี่ว่าฉายาเบียร์
เบียร์
<laughs> ไอ้หนุ่มลงเบียร์นะครับผม <laughs> เอารอลุ้นรอเชียร์กันนะครับผม อ่านะครับผม อ่ามื้อนี้ มื้อนี้ก็คิวแรกนะครับรอลุ้นกันไปนะครับมาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับทีมงานแอดเทวดารับรองหวานจิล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 ิขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ